มาแล้วนะ สวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวเอาไป
<laughs> ยัง
อ่ะ
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนตนะครับ
ค่ะติวค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูตาโต
เมนูตาโต ค่ะ
วันนี้เราก็มีเมนูพิเศษพิเศษและชงง่ายมากด้วย
ใช่
อร่อยด้วยนะครับเอามาให้ทุก
ค่ะก็อร่อยด้วยแล้วก็เหมาะกับอากาศช่วงนี้ด้วยที่แบบว่าวันนี้เขาบอกว่าร้อน
ใช่ ครับมากๆ
มากๆมากๆมากๆมาก
<laughs> อันนี้เราก็พิเศษเทปนี้2เมนูเลย
ๆอ่า
ปกติเราเทปและเมนูใช่ไหมครับ
ใช่ก็แต่เป็น2เมนูที่สามารถ create มาจากวัตถุดิบเดียวเนาะ
อืม
ก็ใครที่เลือกวัตถุดิบซื้อไปเนี่ยซื้อวัตถุดิบนี้ไปเนี่ยก็สามารถเอาไปต่อยอดสร้างสรรค์เป็นเมนูอื่นๆได้เหมือนกันหรือว่ารอติดตามเราก็ได้ค่ะว่าเราจะต่อยอดตรงนี้ไป
ครับ
อีกเยอะๆเลย
อืมครับ อ่ะเป็นเมนูอะไรครับติว
ค่ะวันนี้เราก็จะเลือกเป็นเมนู Peach-Tea Coffee
ชาพีช
ใช่ก็เลือกเป็น
ก็จะมี2 เมนูเนาะเป็นชาพีชใสแบบเย็นสดชื่นสดชื่นกับเป็นชาพีชกาแฟ
อืม ใช่ ค่ะ
นะครับ
เชื่อว่าหลายๆคนนะเป็นสาวกพีชเลยนะ ก็คือแบบว่าเสพติดกลิ่นพีชอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางคนแบบกินน้ำเปล่าอ่ะก็เลือกแบบน้ำวิตามินกลิ่นพีชอะไรอย่างเงี้ยคือจะขายดีมากๆ
ครับ อ่า
เวลาแบบมีกลิ่นพีชก็คือสดชื่นแล้วคือตัวเนี้ยจะเป็นเป็น
ครับ
instant peach tea powder ด้วยก็คือ
ละลายน้ำ
ชงง่ายใช่ละลายน้ำคือท่านใดไม่มีเครื่องชงเนี่ยหรือว่าเป็น home use อยู่ที่บ้านเนี่ยก็ซื้อไปชงได้เพราะว่าตกถุงละ120บาทเท่านั้นได้ถึง250กรัม
ทานได้ ครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น product ใหม่ของ Coffman นะฮะซึ่งเราจะมี3รสด้วยกัน
ใช่ ค่ะ
นอกจากพีชแล้วมีอะไรอีกครับ
ก็จะมีเป็นแอปเปิลค่ะ แล้วก็จะมีเป็นชามะลิ
แอปเปิล ชามะลิ
เป็นจัสมิน
ซึ่งแก้วหนึ่งใช้แค่3ช้อนชา
ใช่แล้วถุงหนึ่ง่ตั้ง 250 กรัม
ครับก็ค อนข้างที่จะ
แล้วสำหรับต้นทุนต่ำ
ต้นทุน คุมต้นทุนดีมากนะครับขายได้แก้วละต้อง45
ใช่
up แน่นอนนะครับ
ด้วยแบบว่าด้วยตัว product แล้วก็การสร้างสรรค์เครื่องดื่มของเราเนาะก็คือติดตาม
45 50 ครับ
ที่เมนูตาโตได้เลยว่าจะเอาไปเพิ่มมูลค่าเครื่องดื่มได้ยังไง
ครับผม อืม
ค่ะสำหรับพีชที่เราจะมาทำในวันนี้เป็นเริ่มต้นด้วยพีชเย็นกันต่อกันก่อน ก็ถ้าไม่รู้ว่าต้องใช้สูตรอะไรทำไงดีอ่ะอ๋อก็ดูที่นี่ได้เลย
อืม
<laughs>
<laughs> อันนี้เราไม่ทำการบ้านเลยนะเราดูสูตรหน้าซองเลย
ที่สติ๊กเกอร์ ใช่ ดูสูตรหน้าซองได้เลยเพราะว่าสูตรหน้าซองก็คือได้ ผ่านการคิดแล้วก็ชิมจาก
คือ R&D มาแล้ว
R&D แล้วก็รวมถึงบาริสต้าแล้วก็ผู้ตรวจสอบแบบในเรื่องของเครื่องดื่มก็คือแบบว่าไม่ได้เป็นสูตรมั่วๆแน่นอน
ควบคุมคุณภาพครับผม ครับ
อร่อยแน่นอน
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเมนูแรกส่วนเมนูที่2เกริ่นก่อนที่จะไปนะครับก็จะเป็นเมนูที่เหมาะกับคนที่ชอบทานกาแฟผลไม้
อืม ค่ะ
แบบกาแฟส้มอะไรเงี้ยนี้เป็นกาแฟพีช
อ่า อืม
แล้วมันมีความเป็นชาในตัวด้วยนะรสชาติค่อนข้าง
อืม
complex ซับซ้อนแล้วก็สดชื่นไปในตัว
ค่ะ
นะครับเราเริ่มเมนูแรกเลย
เมนูแรกอ่ะแบบติวไม่รู้เลยว่าชาพีชชงเย็นยังไงติวก็ดูเลยอ่ะเขาบอกว่าอะไรผงชาพีช4ช้อนชา
ครับ ครับ
แล้วก็ใส่ไปได้เลย
ลุยเลย
ก็คือ ง่ายๆก็แค่แกะออกมาปุ๊บช้อนชาแล้วก็ตวงส่วนผสมลงไปหนึ่ง สอง สาม สี่โอเค
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าน้ำร้อน100 ml
ครับผม ใส่น้ำร้อนเข้าไป
ค่ะ ก็น้ำเชื่อ
น้ำเชื่อมนะครับ40
ม 40 ml อันนี้เราทำเตรียมไว้
ถ้าเป็นน้ำเชื่อมไม่ได้มีสำเร็จก็ทำก็ได้นะก็คืออัตราส่วน1ต่อ1เลย
อืม อ่า
น้ำตาล1ส่วนต่อน้ำ1ต่อ1ส่วนก็อันนี้เป็น น้ำตาลใส่ไป
อืม
20นะ20 ml
อืม
เสร็จแล้วก็ละลายน้ำเพิ่มไปอีก20 ml
ให้เป็น 40
ใช่รวมเป็น40
โอเค
ใส่เข้าไป
อืม ก็คือกลิ่นพีชตีขึ้นมาเลยแล้วก็สีสวยมาก
ครับ
อ่ะ แค่นี้เสร็จแล้วแล้วก็ใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่
เสร็จแล้ว มา
น้ำได้เลย อันนี้ก็ได้
เราก็ถ้าเสิร์ฟจริงเราก็อาจจะตกแต่งให้หน้าตาดู มีมูลค่ามากขึ้นได้นะเพิ่มมูล่ค่าเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นใส่ใบมิ้นท์เข้าไป
อ่าใช อืมหรือว่าเป็นโรสแมรี่ก็ได
ใส่ โรสแมรี่เข้าไปนะครับ
้ อืม
เทลงไปเลย เสร็จเรียบร้อย นะครับ
ก็คืออันนี้ก็คือเป็นแบบ standard เลยว่าพีชชง standard ชงยังไงเนาะเป็นแบบตัวพื้นฐานว่าเป็นพีชเย็น
ครับ อันนี้จะเป็นสูตร16 ออน
ใช่ค่ะ
สูตร16 ออนนะครับ ก็จะประมาณนี้ ลองชิมไหม
อืม
เอาแก้วให้
ท่านใดมีคำถามก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยนะคะวันนี้หลายๆท่านหยุดเนาะแต่ว่าเรามีนัดกันทุกพฤหัสเราเลยตามสัญญาค่ะว่าวันพฤหัสเราต้องมีการแจกเมนูการชงเครื่องดื่ม
ทำยังไงให้ไม่หก
<laughs> ต้องความสามารถพิเศษ
ว้าว
<laughs>
นี่ ชิมให้เพื่อนๆที่บ้านนะครับ ได้สัมผัส เราลอง
คือกลิ่นแค่ดมก็แบบว่ามีความเป็นพีชมีความเปรี้ยวหวานแล้วก็สดชื่น
บรรยายกัน ครับ มันมีความ พีชแอปริคอตปนนิดๆเนาะคือมันเป็น
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
stone fruit เหมือนกันมันก็เลยนึกถึงอารมณ์พวกนั้น
อืม อืม
นะครับแล้วก็มีความเป็นชานะครับ หอม
อืม
สดชื่นมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการเพิ่มหวานกว่านี้ก็ทำได้ก็แค่เพิ่มไซรัปเข้าไปแต่นี้ก็กลางๆแล้ว
ใช่ อืม
นะครับก็เพิ่มรสหวานตามที่เราต้องการเลยโดยที่ลดหรือเพิ่มจำนวนไซรัป
อืม ใช่ มีความแบบอมเปรี้ยวอมหวานใครอยากได้ติดเปรี้ยวกว่านี้ก็อาจจะแบบ
ใส่พีชเข้าไปอีกนิดนึง
เหยาะใส่ อ่า
ครับหรือว่าใส่ผงมะนาวไปก็ได้ถ้าเกิดอยากจะแบบได้
อ่าใช่ใช่ อยากได้รสมะนาวที่พุ่งขึ้นออกเป็นแบบว่าเครื่องดื่มที่แบบว่า
fresh เลย
summer จ๋าๆจะมีความเปรี้ยวสดชื่น
เราเอาไป adapt เป็น
อืม
mixology ได้
ใช่ใช่
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นชาพีชเรียบร้อยหนึ่งเมนู
อืม หรือว่าจะเปลี่ยนจากพีชเย็นธรรมดาเป็นพีชโซดาก็ได้เหมือนกัน
ทำได้ครับ โอเคทีนี้อีกเมนูหนึ่งนะครับ
ค่ะ
Peach Tea
Tea Coffee
Coffee นะฮะก็คือชาพีชกาแฟนั่นเองนะครับมาทำกันดีกว่า
<laughs> ค่ะ อ่า
ใช้อันนี้เนาะ เริ่มต้นเลยใส่ผงพีชเข้าไปครับ3ช้อนชา
3ช้อนชานะคะ
เป็นเมนูที่ทำง่ายมากอเมริกาโน่พีช ทีนี้ ละลายน้ำ100
อืม
ใส่น้ำเข้าไปนะครับ100 ml น้ำร้อน ปาบ คนให้เข้ากันก่อน ใส่ไซรัปเข้าไปทีนี้ไซรัปผมยังไม่ได้ทำเนาะ
ค่ะ
ไซรัปแค่10 ml นะฮะก็คือประมาณถ้าเกิดเราใช้น้ำตาลก็คือ5 5บวก5น้ำตาล 5 ml แล้วก็ใช้น้ำร้อน 5ครับ
อืม แล้วก็น้ำร้อน ก็คือเป็นอัตราส่วนที่แบบว่าเข้าใจง่ายว่าแบบว่าใครใครไม่รู้ว่าเออคำว่าไซรัป
ครับผม
ต้องทำยังไงต้องไปซื้อเอาตามร้านสะดวกซื้อหรือเปล่าเราทำเองได้เหมือนกันโดยการที่เอาน้ำตาลมาละลายกับน้ำร้อน
น้ำตาลละลายครับผม
ก็ใส่ลงไปเลยไหมเอ่ย
ใช่ครับ เสร็จแล้วก็ต่อไปค่อยสกัดกาแฟนะฮะ
อืม
ทีนี้กาแฟของเราเนี่ยผมจะแนะนำเป็นกาแฟที่ ไม่ใช่คั่วอ่อนเพราะสาเหตุคือมันจะไปตีกับความเป็น fruit ของพีชอยู่แล้ว
อืม อืมเพราะว่าคั่วอ่อนเนี่ยก็คือจะเป็นกาแฟที่
นะ เป็นกาแฟ fruity อยู่แล้ว
ออก fruity
ครับผม อันนี้คำแนะนำนะครับแล้วก็เลยมันควรจะเป็นกาแฟที่มีกลิ่นโทน
อืม
sugar browning หรือคาราเมล
อ่าอ่า
วานิลาอะไรก็คือ medium
อืม
ขึ้นไปนะครับจะเหมาะกว่านะครับแต่สิ่งวันนี้ที่เราจะใช้ก็คือเป็น
อืม
medium roast สไตล์ออมนี้เลย
อืม ค่ะ
นะตัวนี้บ้าบินนะครับกาแฟบ้าบิน
ตัวนี้มี taste note ประมาณไหนบ้างคะพี่มี่
ตัวนี้มันจะมีความเป็น Tropical fruit ที่ไม่ได้มีความเปรี้ยวพุ่งขนาดนั้นจะมีคล้ายๆแบบ
อืม
มะพร้าวเผา
อืมเป็นผลไม้แต่ว่าอย่างที่เราบอกว่าเราไม่ใช้คั่วอ่อนเพราะว่าคั่วอ่อนมีความเป็นผลไม้สูงแต่ว่าอันนั้นจะเป็นผลไม้ที่แบบมีความจัดจ้านเอาความจัดจ้านที่หมายถึงก็คือความเปรี้ยวแหลมเปรี้ยวเปรี้ยวนำแบบพวกtropical
feel ใช่ ที่จัดจ้าน ใช่ครับ อ่าใช่เปรี้ยวนำครับ
fruit อะไรตางๆเนาะ
พ่วกแบบ
ส้ม
ใช่
สับปะรดอะไรแต่ว่าตัวเนี้ยออกเป็นผลไม้แต่ผลไม้ที่หมายถึงก็คือ coconut ก็คือตัวมะพร้าวแล้วเป็นมะพร้าวเผา
ครับ ใช่
เราก็เลยดึง character ตรงนี้ให้ตั้งชื่อเป็นบ้าบิน
บ้าบิ่นครับผมมันจะมีความคล้ายขนมบ้าบิ่นอ่า
ตัวนี้บอกเลยว่าใน Shopee ขายดีมากๆ ใครอยากลองก็สามารถลองไปซื้อ 100 กรัมก่อนได้แค่
ได้
110 บาท
ครับผม
แล้วตอนนี้ช่วงเมษา นี้ก็วันรับปีใหม่ไทย เรามีพวกโค้ดส่วนลดด้วยเข้าไปช็อปใน Shopee ได้เลยนะคะ
ครับ
บางท่านซื้อ 100 กรัมจนแบบว่า พอแล้วก็เลยแบบรู้แล้วว่าติดใจชอบรสชาติไหน เพราะว่าเรามี blend ถึง 6 ตัวด้วยกันเนาะ
อืม
ก็ถ้ายังไม่รู้ว่าจะซื้อตัวไหนดีก็ซื้อ 100 กรัมไปลองก่อนได้ค่ะ แล้วค่อยมาซื้อ 500 กรัม
ผมสกัดกาแฟ2ช็อตนะครับ
ค่ะ
ใช้ปริมาณ 50 ml
กาแฟ2ช็อตควรใช้ประมาณกี่กรัมอะคะ
18ถึง20 กรัม
18 ถึง 20
นะครับแต่วันนี้เราใช้ 18 กรัมนะ Perfect shot นะไหลเหมือนน้ำผึ้ง
<laughs> อืม
สายน้ำผึ้งนะครับ
ต่อให้เราซื้อกาแฟมาแบบดีขนาดไหนแพงขนาดไหนแต่ว่าถ้าเราเอามาสกัดได้แบบไม่ดีอ่ะมันก็จะกลายเป็นกาแฟที่ไม่ดีเหมือนกันเนาะ
มันจะมี
ฉะนั้นเราก็ควรรู้แบบทักษะ
การสกัด
รู้เทคนิค
ใช่ครับก็มันก็จะมีที่เราได้ยินกันคุ้นหูอยู่แล้วก็คือ under over เนาะ
อ่าใช่
under shot ก็คือกาแฟที่มีความ สกัดไม่ถึงแล้วกันก็คือไม่ว่าจะเป็นบดหยาบไปเวลาเร็วไปนะครับหรือแรงดันเครื่องไม่ดีตกนะครับอุณหภูมิน้ำร้อนตกสิ่งที่เกิดขึ้นคือเปรี้ยวแหลมหลวม
อืม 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 อ่า ต่อให้จะใช้เป็น medium dark หรือว่า dark เลยแล้วถ้าสกัดเป็น
ใช่
under ยังไงก็ออกมาเปรี้ยวแหลม
คือมันจะเปรี้ยวแหลมกว่า character ที่มันควรจะเป็น
อ่า
อย่างโอเค dark roast มันเปรี้ยวน้อยอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเราสกัดมาดีกับเทียบกับ
อืม
under shot under ยังไงมันก็จะรู้สึกว่ามันเปรี้ยวกว่าที่มันจะควรจะเป็น
ค่ะ
dark roast
อื
นะครับ
ม
แต่ถ้าเกิดว่า over over คืออาจจะแบบบดละเอียดไป
อืม
temp แรงไปอุณหภูมิน้ำสูงเกินไป
อืม อืม
แรงดันดีดสูงเกินไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ขมครับ
อืม
ขมทิ้งท้ายเยอะเกิน
ขมฝาดติดคอ
ฝาดแห้งนะครับ ซึ่ง Perfect Shot ก็ จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับกาแฟเนาะ แต่ว่า ถ้าเราดูตามหลักสูตรมาตรฐานก็จะอยู่ที่เวลานะครับ
อืม
25 วินาที บวกลบแล้วแต่มาตรฐานร้าน
อ่า
บวกลบ2บวกลบ3ก็ได้นะ
คุณเฉลิมพลสวัสดีค่ะคุณเฉลิมพลบอกว่าเพิ่งสั่งฟูลซิตี้มาคราวหน้าจะลองสั่งบ้าบิ่นดูครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยครับ บ้าบิน
เป็นยังไงบ้างฟูลซิตี้ได้ลองสั่งได้ลองชงชิมหรือยังแชร์ได้นะคะว่าแบบชอบไหมหรือว่าชอบตัวไหนของแบรนด์เรา
ครับ เยี่ยมเลย อย่างฟูซิตี้เองก็สามารถชงเมนูนี้ได้ครับตอบโจทย์เหมือนกัน
อ่าใช่
โอเค ก็ ใส่ น้ำแข็งนิดนึงดีไหม
ได้
ฝากหน่อยครับเดี๋ยวใส่น้ำแข็งนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยราดช็อตกาแฟที่เราสกัดเมื่อกี้ซึ่งช็อตกาแฟนี้50 ml นะครับ ทีนี้เพื่อนๆทางบ้านนะฮะ สามารถที่จะใช้ Dark Roast ก็ได้ซึ่งจะแตกต่างรสชาติจะออกมาแตกต่างจากตัว medium ตรงที่ว่า ไม่ได้ใช้อ๋อมันหลุดนะสักครู่นะฮะ ขอแก้ไขสถานการณ์ ผมน่าจะเป็นผมลืมไปดึงปลั๊ก โน้ตบุ๊กไป <laughs> อ่ะตอนนี้ก็ยังได้ยินเนาะใช่ปะโอเค
โอเค
อ่ะครับ ถ้า dark roast อ่ะข้อแตกต่างของเขาคือมันจะทิ้งท้าย ขมเยอะหน่อย
อืม
ขมมันจะมาตัดเยอะหน่อยแล้วก็ โทนกลิ่น ความเป็นผลไม้จะน้อยลงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่ผมเลือกใช้บ้าบิ่นเพราะว่ามันมีความซับซ้อนของรสชาติ
อืม
ด้วยความที่มันมีความเป็นมะพร้าวอยู่
อืม
ก็จะมาทำให้มันซับซ้อนขึ้นนะ เทลงไปเลยนะครับช็อตกาแฟ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ
ว้าว ดูดีมาก
ค่อยๆเยิ้มลงมาเราก็ต้องรีบเสิร์ฟแบบเบาๆให้ลูก่ค้าเห็น
<laughs> ใช
การย้อยของ
อืม
กาแฟนะ
กาแฟ
อ่ะชิมไหม
อ่ะชิม
ถ่ายรูปแล้วใช่ไหมฮะจะคนแล้วนะ
<laughs>
<laughs> คนนะครับ ชึบ
ไม่เอา
มาชิม
อันนี้เทนี้
อันนี้เทตรงนี้กันนะครับ ปกติกินติวกินอเมริกาโน่ส้มไหม
กินค่ะ
เดี๋ยวลองชิมตัวนี้ดูนะว่าแตกต่างกันแค่ไหน
อืม สัมผัสแรกที่เข้าไปจะมีความสดชื่นมาก่อนของพีชแต่ว่า
อืม
after taste อะจะโดนตีกลับมาด้วยที่แบบค่อนข้าง contrast แบบดีอะเป็นแบบ
อืม
จะออกแบบ coconut แบบแต่ว่ามีกลิ่นควันมีกลิ่น
เออ กิน
smoke ที่ดี
มีความ เป็นแบบ burn คาราเมลนิดๆ
หอมหอม ใช่
ติด burn คาราเมลนิดๆอะไรเงี้ย
อืม
หอมๆอยู่ตรงคอเรา after taste เราครับแล้วก็มีความเป็นมะพร้าวเนาะอย่างที่ติวบอก
อ่าใช่
อันนี้เห็นด้วย
เพราะว่าแบบว่าด้วย
ด้วยตัวกาแฟ
ใช่ที่เราเลือกใช้จะเป็นบ้าบิ่น
blend ครับด้วย character ของ blend ตัวเนี้ยมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
เราเลือกกาแฟที่หมานส่วนใหญ่เนาะกาแฟเวลามันตัดกับพวกชาใสหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะมาทิ้งท้าย
อืม
มันจะเป็น flavor ที่ทิ้งท้ายเราอยากได้ flavor อะไรทิ้งท้ายให้ลูกค้าเราจำเนี่ยเราเลือกกาแฟตัวที่มี character แบบนั้น
ตัวนั้นได้เลย
ใช่อย่างตัวเนี้ยคือมันทิ้งท้าย character ของบ้าบิ่นเลยนะครับ
อืมค่อนข้างแบบชัดเลย
พอจิบแล้วฟุบความเป็น fruit peach tea เข้ามากลืนปุ๊บหายใจ1ครั้ง 2ครั้ง
อืม
คาราเมล
ยังอยู่ตรงนี้
มะพร้าวมานะครับ โอเคอันนี้ก็คือความซับซ้อนของกาแฟตัวนี้และ เมนูนี้นะครับก็สามารถเอาไป
ใช่
adapt ใช้ได้นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับลูกค้าที่ดื่มกาแฟสายผลไม้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโนส้มนะโนพีชก็ตอบโจทย์นะ
อืม จริงๆ Apple ก็น่าจะใกล้เคียงอ่า
ลองเอาไป adapt ใช้กับ Apple ได้เหมือนกัน
ใช่
นะครับ โอเคงั้นฝากนะครับ ตอนวันนี้ Coffman มี Product ใหม่3ตัวนะครับก็จะมีชาใสไม่ว่าจะเป็นชาพีชชาแอปเปิลและชามะลินะครับ
ค่ะแล้วก็จะมีตัว
สามารถสั่งซื้อได้
black tea ด้วยนี่ที่เป็น product ใหม่
อันนี้ก็อีก Product line หนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวเราโอกาสหน้าเราจะมาสอนวิธีการชง black tea
ใช่ชง black tea แบ่บว่า
ตางจากชาไทยยังไง
ตัว black tea คือปกติแล้วบางคนลูกค้าสั่งหน้าร้านว่าเอาชาดำ
อืม
เราใช้ชาไทยชงมันจะติดกลิ่นฝาดแล้วก็กลิ่นอายความเป็น
อ่า อ่า
black tea อ่ะไม่มีมันจะได้มันออกมาเป็นชาดำก็จริงอ่ะแต่ว่าคนทานอ่ะ
ครับ อืม ครับ มันจะฝาดไปหน่อยมันจะ
เขารู้สึกใช่ใช่
ทานยากเพราะว่า ชาไทยเนี่ยเราทำมาเพื่อเป็น
ผสมนมอืม
ชงกับนม ชานมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตัวเนี้ยเหมาะกับเป็นชาดำเลยเอาไปชงร้อนก็ทานง่าย
อืม
ชงเย็นก็สดชื่น
ชงเย็นก็สดชื่นแล้วก็ชงเย็นถ้าแบบ
ใช่
ไม่ได้อยากทานแบบธรรมดาก็อาจจะแบบมีการผสมมะนาวน้ำผึ้งเป็นชาดำน้ำผึ้งมะนาว
ครับ อืมครับผม
ไปด้วยก็ได้เพราะว่าอันนี้ก็แบบดีต่อสุขภาพด้วยเนาะ
อ่า ใช่ครับตัวเนี้ยมันจะเป็น ที่เป็นใบชานะไม่ได้เป็นผงนะครับอันนี้จะเป็นใบชาสกัดเครื่อง
อ่าใช่เป็นใบชา อืม
นะครับ
ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาแจกสูตรตัวนี้
โอเค ใช่ครับ
ให้
ถึงตรงนี้มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย
อยากชิมด้วยเลยครับ
อ่า
<laughs>
คุณเฉลิมพลน้องที่ Coffman เคยแนะนำบทให้หยาบใกล้เคียงเกลือปรุงทิพย์ เอ่อ บทอะไรอย่างนะครับ บทไอ้นี่เหรอบทกาแฟใช่ไหมฮะ
อืม
อ่ะ โอเคบดกาแฟก็ลองหาจริงๆแล้ว เราเน้นที่เวลาด้วย
อืม
ตราบใดที่เราลงแรง tamp ปกตินะโดยที่แบบไม่ใช่แค่วางเฉยๆ
ค่ะ
คือเราต้องกดแรง tamp
อืม
กดแรง tamp ปกติให้พอเรารู้สึกว่าเนื้อกาแฟมันยุบเข้าไปแล้วพอไม่ต้องหนักเกินไปแล้วเราเอาเข้าเครื่องเนี่ยมันอยู่ภายใน เรียกว่ากว้างๆก็คือ 20-30 วิ
อืม
นั่นแปลว่าเราหาเบอร์บดที่ถูกต้องแล้ว
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าตราบใดที่เราเบอร์บดเวลาได้แต่เราไม่ได้
อืม
tamp เลย
อ่ะ
เราแค่แทบจะแบบวางไว้เฉยๆเวลาได้จริงแต่รสชาติไม่เหมือนกัน
วางไว้ อ่า
เพราะ แปลว่าอะไรครับตัวผงกาแฟเนี่ยมันละเอียดจนมันเป็น powder เป็นผงแป้งไปแล้ว
อืม
พอมันเป็นผงแป้งขนาดนั้นเนี่ยมันโดนน้ำร้อนแป๊บนิดเดียวมันก็หลุดออกมาแล้วคือสารละลายมันกร่อนออกมาเลย
อ๋อไม่มีการแบบว่าบ่ม
ใช่คืออย่างนี้ครับการสกัดมันจะเลยจุดที่เรียกว่า
อ่า
perfect ทั้งที่เวลามัน perfect
อ่า
แต่รสชาติมันไม่ได้ออกมา perfect นะครับ
อืมฉะนั้นคือเวลาเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการกำหนดความ
เป็น
perfect shot เหมือนกัน แต่ว่าท้ายสุดแล้วก็คือการชิม
ถูกต้องครับ
รสชาติว่าได้ไหมแบบรสชาติแบบเนี้ย
ครับ
perfect หรือยัง เพราะว่าเวลาอาจจะแบบอยู่ในช่วง
อ่า
20 ต้นๆ หรือว่า
ครับ
30 ปลายจนเกือบ 40 บางกาแฟก็ใช้แบบนั้นเหมือนกัน ก็ยังถือว่าเป็นรสชาติที่
ใช่
perfect อยู่
อืมครับผมก็ดูทั้งองค์ประกอบของเวลาและรสชาติ
ค่ะ
ตามไปด้วยนะ
ก็ใครอยากได้เทคนิคแบบนี้เพิ่มเติมเพื่อแบบว่าเอาทักษะไปปรุงเครื่องดื่มให้อร่อยขึ้นก็ไปดูในเทคนิคเด็กชงได้เนาะแล้วก็อยากได้เทคนิคแบบไหนก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวพี่เมย์จะช่วยตอบคำถามให้ในเทคนิคเด็กชงนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องของสูตรเครื่องดื่มอยากให้เราช่วยคิดสูตรอะไรก
อืม อืม็
คอมเมนต์มาด้านล่างได้
ด้านล่างนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากติดตามรายการ
ค่ะ
เมนูตาโต
เมนูตาโต้
<laughs> เมนูตาโตนะครับทุกวันพฤหัสด้วยนะครับในกาแฟสด
ค่ะ
Coffman เราจะไลฟ์กันแบบนี้แล้วก็ถ้าใครดูไม่ทันนะครับติดตามได้ที่
ค่ะ
YouTube Coffman Channel เราจะมีโพสต์
ค่ะ
rerun เอาไว้
ใช่ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยเนาะเพราะว่าช่วงนี้แบบว่าอัลกอริทึมแบบวิ่งยากแบบเอาใจยากทั้ง Facebook
Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรา
YouTube เลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ครับผม
กด Subscribe กดกระดิ่งด้วย เวลาแบบมีคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนก็จะได้ทราบกันนะคะ
โอเคงั้นวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ